รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานกลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะเรื่องราวของรายการส่องธรรมนอกเหนือจากเราจะนำเสนอในการประชาสัมพันธ์เรื่องราวของวัดต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายของดิฉันเองรวมไปถึงเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นบ่งบอกให้เห็นถึงเรื่องราวของความเป็นไทยซึ่งแน่นอนค่ะเรามีวัฒนธรรมที่ดีงามแบบนี้ผ่านทั้งการแต่งกายและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้นมากมายทีเดียวเรื่องราวของวันนี้มีอะไรติดตามชมตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมอนุโมทนาบุญในงานพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประธานพรโชคลาภหน้าตักกว้างห้าเมตรสูงเก้าเมตรวาระที่หกพระอุระณมณฑลพิธีวัดโกมุตพุทธรังสีถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร นำโดยพระครูโกมุตสิทธิการดรเจ้าอาวาสวัดโกมุตพุทธรังสีให้การต้อนรับคณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานอย่างอบอุ่นซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระเทพประสิทธิมนต์หรือโกศลมหาวีโรที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากคุณจันนภาสายสมรกรรมการผู้จัดการบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดคุณอภิศักดิ์เทพดุงกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพดุงมะพร้าวจำกัดคุณปิยพงษ์สมบูรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโมเดิร์นซิกเนเจอร์ดีเวล็อปเมนต์จำกัดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะบริษัทห้างร้านตลอดจนคณะผู้นำบุญมาอีกจำนวนมากมาเป็นเจ้าภาพร่วม ภายในงานมีสาธุชนผู้ใจบุญนำข้าวปลาอาหารข้าวหวานมาออกร้านรองรับผู้มาร่วมงานอย่างมากมายและที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งคือในงานนี้มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่อันประกอบด้วยบรรดาข้าราชการพ่อค้าประชาชนหลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างล้นหลาม กิจกรรมเริ่มจากการเปิดกองบุญให้สาธุชนผู้มาร่วมงานได้ร่วมบูชาแผ่นทองการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พิธีบูชาฤกษ์บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์อนุโมทนาและก็มาถึงพิธีที่สำคัญคือพิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อโกมุตพุทธาภิบาลปราบมารประธานพรโชคลาภวาระที่หกพระอุระ นับว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่น่าประทับใจ และเปี่ยมไปด้วยความสุขแก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ทางรายการขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สำคัญวันหนึ่ง วัดโกมุทพุทธรังสีได้ทำการเททองหล่อพระ หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปรับมาบันดาลพรโชคลาภพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ในวาระที่หกก็คือพระอุระ ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพ ในวันนี้ ก็คือบริษัทกะทิชาวเกาะโดยคุณแม่จรีพรเทพประดุงพร คุณอภิศักดิ์เทพประดุงพรและคณะผู้บริหารลูกหลานกะทิชาวเกาะทุกท่าน และก็บริษัทเทคโนเซลเฟ โดยคุณ ชนรงค์สายสมรคุณยมจันดาสายสมรคุณจันนภาสายสมรและคณะ ผู้บริหารบริษัทเทคโนเซลเฟและบริษัทในเครือ ตลอดถึง คุณ ปิยพงศ์ สมบูรณ์ และคณะคุณจันยา เพชรกำแหงคุณแม่ทองม้วนฉิมมา และครอบครัวลูกหลาน จากบริษัท ที่เขาใหญ่ ได้มาอนุเคราะห์สงเคราะห์ร่วมเป็นเจ้าภาพต้นในวันนี้เป็นวันเททองหล่อพระใหญ่ และขออนุโมทนาสาธุการกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาจจะไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณมีบุญคุณแก่วัดโกมุทพุทธรังสีที่ได้เททองหล่อพระใหญ่ในคราวครั้งนี้ด้วยบุญบารมีกุศลที่เราร่วมสร้างกันท่านสาธุชนทั้งหลาย การสร้างพระใหญ่นี้ จุดประสงค์ก็เพื่อว่าต้องการเป็นพุทธานุสติ ความสำคัญในพุทธศาสนา พระพุทธรูปจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสารูปที่สำคัญเป็นเครื่อง จารึกเป็นเครื่อง บอกว่านี่พุทธศาสนา ในการดังกล่าวนี้ถือว่าได้รับความร่วมมือจากผู้บริจาคทุกท่าน ตั้งแต่หนึ่งบาทเป็นต้นไปไม่ได้จำกัด และในวาระต่างๆก็ได้รับ ความสนใจอนุเคราะห์จากญาติโยมทั้งหลายที่มาในงานนี้อย่างมากมาย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีความเจริญได้รับบุญบารมีกุศล ขออำนาจบารมีบุญของหลวงพ่อพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภจงประทานพรให้กับท่านทั้งหลายมารภัยใดๆมีในจิตใจและในตัวและครอบครัวสอขอจงระงับกับสิ้นระงับกับหายและจงมีความเกษมสำราญเจริญรุ่งเรืองด้วยบุญบารมีตลอดกาลทุกเมื่อ ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนเราเกิดมาแล้วเนี่ยมีบุญเป็นที่ตั้งปุญญานิปละเรากัตมิงปฏิฐาโหนติปณินัง บุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์และเวไนยสัตว์ทั้งหลาย คราใดก็ตามถ้าเรามีโอกาสได้สร้างบุญไว้ในพระพุทธศาสนาจะเป็นสร้างวัดสร้างศาลาสร้างโบสถ์ก่อร่างสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ยิ่งอื่นๆอีกก็ตามการทำวัตถุที่ใหญ่นะจะทำคนเดียวใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ต้องอาศัยความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันร่วมแรงร่วมสามัคคีร่วมใจทั้งกำลังเงินกำลังกายและกำลังทรัพย์ จึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญและผนึกไว้ในพุทธศาสนาเพราะว่าอาศัยบุญกุศลและความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองจึงฝากธรรมะข้อคิดตบท้ายให้ท่านทั้งหลายว่าบุญใหญ่เราแบกคนเดียวไม่ได้เราต้องให้คนหลายๆคนแบกร่วมกันชีวิตจึงจะอยู่อยู่ดีมีสุขจะไปที่ใดทางใดทิศไหนเราจะอยู่ภพนี้หรือไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าความดีบุญกุศลย่อมปกป้องเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกชาติไปขอเจริญพร
สวัสดีครับ ผมชัยณรงค์สายสมรประธานเจ้าที่ด้านพาณิชย์ของบริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดนะครับ หรือที่รู้กันในนามรามิน่าฟิล์ม วันนี้ทางเราก็มีความศรัทธาในด้านพุทธศาสนานำโดยหลวงพ่อวัดโกมุตนะครับ ที่ท่านได้เป็นพระพัฒนาทำให้ ประชาชนในย่านนี้ย่านเขตทวีวัฒนาได้มีที่พักพิงด้านพุทธศาสนา นะครับ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างให้กับเยาวชนรุ่นหลังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในด้านการบำรุงรักษาศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเรา
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันดาสายสมรนะคะ ก็ทำงานอยู่บริษัทเทคโนเซลเฟจำกัดค่ะ เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกมีความยินดีและภูมิใจนะคะ ที่พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้มีหลวงพ่อโกมุทพุทธรังสีเนี่ยได้มาเป็น ประธาน ในความคิดในความมุ่งมั่นที่จะสืบทอดศาสนา อย่าง แรงกล้า ที่ได้มารู้จักหลวงพ่อครั้งแรกเลยก็เนื่องจากว่า อาขอมาขอให้หลานมาบวชค่ะ แล้วงานถัดมาก็คืองานคุณแม่
คุณแม่
ที่มาจัดงานศพอยู่ที่วัดนี้ ก็มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ได้รู้จักกับหลวงพ่อแล้วก็ได้สัมผัส ว่าหลวงพ่อมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพัฒนาตั้งแต่ วัดอาคารการศึกษาเด็กๆก็ทำให้รู้สึกว่ามีความเลื่อมใสอะค่ะ แล้วก็มีความยินดีที่จะช่วยสนับสนุนเท่าที่เรามีความตามกำลังความสามารถนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ ด้วยความศรัทธาใน ในในในตัวหลวงพ่อค่ะ ที่หลวงพ่อเป็น เป็นหลวงพ่อที่เป็นนักพัฒนา วันนี้ก็รู้สึก ยินดีที่หลวงพ่อให้เกียรติมาเป็นตัวแทนเป็นประธานในการทำบุญในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าบุญครั้งนี้นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ สำหรับชาวพุทธนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาหล่อ องค์พระโดยเฉพาะส่วน ส่วนหน้าอกส่วนที่เป็นส่วนองค์ ก็เป็นคิดว่าเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญ อันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นปิติและยินดีมาก กับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน
ส่วนตัวก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ประชาชนในเขตย่านทวีวัฒนาได้มาร่วมร่วมทำบุญหล่อหลอมเป็นจิตใจเดียวกันนะครับกับ ความสำเร็จของหลวงพ่อวัดโกมุต ซึ่งประชาชนในเขตพื้นที่ย่านนี้ก็รู้ดีว่าหลวงพ่อเป็นพระที่นักพัฒนาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเยาวชนอีกหลายๆด้านนะครับก็ดีใจครับได้มาร่วมงาน
ท้ายสุดของรายการในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณห้องเสื้อสุพยลักษณ์ค่ะสำหรับการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความเป็นไทย ร่วมกับกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรม วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ